วันนี้เรา ข้าวต้มหมูสับครับผม กินง่ายอยู่ง่าย โอเคครับ มากินด้วยกันนะครับผม มาครับผมข้าวต้มหมูสับเรียบร้อยแล้ว มากินกันเลย อร่อย ใส่ไข่ไปฟองหนึ่ง ข้าวเช้านะครับไม่ใช่ข้าวเที่ยง วันหรือกิน ก็ทำอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีแม่บ้านครับผมต้องทำเอง รับสมัครแม่บ้านหนึ่งตำแหน่งครับผม ทำกับข้าวให้กินหน่อย อร่อยดี บ๊ายบายไปละ
你别笑。